ม่ไปเกิดที่ดีๆเถอะนะไว้เราเป็นแม่เป็นลูกกันอีกคนเราเวลามาก็มาตัวป่า เวลาไปก็ไปตัวเปล่าเหมือนกันสิ่งเดียวที่เหลือไว้ข้างหลังได้ก็คือคุณความดีต่างๆที่ได้ทำไว้ชีวิตคนเราเนะี่ยอายุใช่ว่าจะยืนไปถึงพันปีหมื่นปีเสมอไหร่เจอหน้ากันชั่วครั้งชั่วคราว เดี๋ยวก็ตายจากกันแล้วเมื่อเราตายจากกันก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ในช่วงเวลาที่เป็นโอกาสน้อยนิดเนี่ยเราควรจะทำความดีต่อกันอะไรที่อภัยให้กันได้ ก็อภัยให้กันซะอะไรที่เราทำเพื่อคนอื่นได้อะไรที่ทำแล้วเป็นการทดแทนบุญคุณคนก็รีบทำอายุวันโนสุขังพลัง